ได้บ่ปีใหม่ปีนี้ได้จักปีแล้วเจ้าของหั้นน่ะ
จื่อบ่ได้ซุมหมอมาเขาถามว่า
จื่อบ่ได้ จื่ออายุเจ้าของบ่ได้
อายุมาหลายได้หลายปานใดยายก็เลยบอกเขาว่าแปดสิบสี่ว่าซั่น
เออ เจ้าเกิด พ.ศ. ใดซั้น
หึ
เจ้าเกิด พ.ศ. ใด
มันแปดสองบ่
แปดสอง สองสี่แปดสองบ่
อืออือ
บัดนี้ปีนี้มันสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้ เจ้าได้จักปี
จักแล้วก็สิบ่หาไปพุ่นบ่ซั่น
ห้า ห้าสิบ
แม่นบ่ <laughs> ได้เท่าใดซั่น
เจ้าคือยังสิเกิดรุ่นข้อย
ได้เท่าใดซั่นนะ
มาเว้าเป็นตา มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้แม่ อันเจ้าเกิด สองสี่แปดสอง ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ห้าสิบปี
บ่ได้ได้แปดสิบสี่แล้วนะบัดนี้จักสิได้เท่าใด
เออแปดสิบสี่มันก็สิแปดสิบห้าตั่ว ปีนี้หกเจ็ดแหม
บัดนี้ก็ บัดนี้ก็สิแปดสิบห้าไปพุ่นตั่ว
เออ เอาพู้นแหล้วเนาะ
นั่นล่ะ
แต่ข้อยก็หกสิบแล้วเจ้าสิมาได้ห้าสิบได้
เข้าหกสิบแล้วบ่
โอ๊ย เข้าแล้วเนาะ เจ้าว่าข้อยเกิด พ.ศ. ใดเอ๋า
หึ
เจ้าว่าข้อยเกิด พ.ศ. ใด
จังว่า
จัง <laughs>
มันหลงหน้าหลงหลังเนาะ
โอ๊ย อีแม่ข้อยหลง พ.ศ. ลูกเกิดแล้ว แต่ว่าจำได้อยู่ว่าเกิดปีมะโรง โอ้ พ.ศ. เกิดจำบ่ได้ ช่างมันเถาะเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ๊ย แม่ข้อยเอาส่ำนี้แล้วกัน